สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจาย HobbyBike ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่จะนำมาประจำการ test ทดสอบในช่องของเรานะครับ นั่นก็คือเครื่อง Dyno Test ครับครับก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับตัวเครื่องนะครับ ผมจะขออธิบายหลักการทำงานนะครับของเครื่อง Dyno Test ก่อน เครื่อง Dyno Test นะครับเป็นเครื่องที่ไว้ใช้สำหรับการวัดแรงม้าเครื่องยนต์นะฮะโดยอาศัยแรงเฉื่อยจากตัวล้อรถของเราเนี่ย ส่งถ่ายกำลังผ่านลูกกลิ้งของตัวเครื่อง ซึ่งตัวเครื่องนะครับจะทำการคำนวณระยะเวลาในการหมุนของตัว roller นะครับสัมพันธ์กับเวลาของการเร่งว่าการเร่งรอบเครื่องเท่านี้ roller หมุนเท่านี้ มันเท่ากับกี่แรงม้า คือตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวคำนวณให้เราครับ ตัวนี้ก็จะเป็น dyno รุ่น Monster หนึ่งร้อยนะครับ ก็คือความสามารถของตัว dyno ที่รองรับเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แรงม้า ซึ่ง dyno รุ่นนี้นะครับที่บอกว่าได้ หนึ่งร้อย แรงม้าเนี่ย ถามว่ามันรองรับได้ถึงรถขนาดไหนนะครับ ต้องบอกเลยว่า หกร้อยห้าสิบ ซีซีนะมันยังแรงม้าอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆแรงม้าเอง ซึ่งอันนี้ครอบคลุมการใช้งานของเราอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่เราซื้อ dyno มานะครับ ในชุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวแท่น dyno นะครับ แล้วก็มีตัวคู่มือนะครับ การใช้งานแล้วก็วิธีการติดตั้งแบบละเอียดนะครับ การตั้งค่าการใช้งานโปรแกรม หัวใจหลักของ dyno นะครับ ก็คือตัวกล่อง control ซึ่งตัวนี้จะทำหน้าที่การทำงานทั้งหมดของระบบนะครับว่า จากเซ็นเซอร์ที่ตัวแท่นนะครับ ส่งมาที่ตัวกล่องแล้วก็ประมวลผลไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในดีกว่าว่าตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรนะครับ อันดับแรกครับก็จะมีตัวสายเซ็นเซอร์ครับต่อเข้ากับตัว แท่นนะครับ เข้ามายังตัวกล่อง control นี้ ตัวสวิตช์ครับ สวิตช์ใช้สำหรับสั่งการเวลาเราเริ่ม test นะครับ ก็คือกดปุ่มนี้มีปุ่มเดียวเลย เหมือนรีโมทนะกด และอีกหนึ่งจุดเด่นนะฮะของ dyno ตัวนี้ก็คือ มีระบบเบรกลมนะฮะก็คือมี ตัววาล์วลมเนี่ยมาให้นะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ระบบเบรก ของแท่น dyno นะครับ จะช่วยในการเบรกนะครับทำให้เราไม่ต้องใช้เบรกของรถเนี่ยเป็นเป็นตัวลดแรงเวลาเรา test เสร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่ให้มากับ Dyno รุ่นนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายเลยครับ เป็นตัวกล่อง control นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักเลย มีราคาสูงที่สุดในในชุดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ประกอบไปด้วยซอฟต์แวร์ที่ใช้สั่งการนะครับ แล้วก็ตัว control เซนเซอร์ทั้งหมดของตัว Dyno เนี่ยจะรวมอยู่ที่กล่องใบนี้ใบเดียวเลยครับ ครับ และทั้งหมดนี้นะก็เป็นส่วนประกอบทั้งหมดของ Dyno ครับ มันอาจจะดูมีไม่เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู การ setup ระบบในคอมพิวเตอร์อีกทีครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยตัวสายนะครับ มันจะมีสายอยู่เส้นเดียวนะครับ ต่อเข้ากับตัวแท่นนะครับ เป็นสายเซ็นเซอร์วัดรอบนะครับของตัว roller ครับ ก็เสียบเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะปลายสายอีกด้านหนึ่งก็ต่อเข้ากับตัว กล่อง control นะครับ แล้วก็จะมีตัว รีโมทสายรีโมทนะฮะที่ไว้สำหรับสั่งงาน โอเค และสุดท้ายครับก็ต่อสาย ยู เอส บี นะครับ เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในหน้าต่างของตัวโปรแกรมกันดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรให้เราทำอีก ก็อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ คือไม่ได้ทำอะไรเลย เรามาดูที่หน้า Setup ซึ่งคู่มือก็จะบอกตัวการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็เราน่าจะไม่ต้องตั้งอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาตั้งมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะพร้อมใช้งานได้เลยแหละ โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราเอารถนะมาขึ้นบนแท่นไดโน่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะวัดกัน แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าต่างของโปรแกรมก่อนนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเข็มวัดรอบวัดค่าต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้ง วัด speed ก็คือวัดความเร็วความเร็วของ ตัวรถนะครับ วัดเป็นกิโลเมตรมั้งน่าจะใช่แหละ แล้วก็มีตัว วัดรอบนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ อาร์ พี เอ็ม แล้วก็จะมีวัดแรงม้านะครับ แรงบิด ส่วนตรงนี้จะเป็นค่า เอ เอฟ อาร์ ที่เราต้องต่อแยกนะครับ แต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้ต่อไว้ อ่า ก็หน้าต่างไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่ม test run แต่ว่าเราจะไม่ได้กดตรงนี้หรอก เราจะมี สวิตช์ตัวนี้นะครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราจะเริ่มใช้งานเนี่ย เราก็แค่กดปุ่ม ไฟแดงขึ้นเนี่ยเนี่ย มันก็จะแดงแดงปุ๊บก็คือเริ่มเริ่มจับ พอวัดเสร็จปุ๊บรอบตัดแล้วก็กดปุ่ม มันก็จะแสดงกราฟตัวนี้ขึ้นมาให้เราดูว่าแรงม้าแรงบิดของเรามีเท่าไหร่นะครับ ก็มีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลอง test เจ้า Wave LED ดูดีกว่าว่า มีแรงม้าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะวัดนะครับที่เกียร์สามนะครับ เพราะว่า Dyno เนี่ยถูกปรับเซตการตั้งค่าไว้ที่เกียร์สามก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าได้กี่แรงม้า โอเค ได้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกราฟแรงม้านะครับที่ ที่โปรแกรมเนี่ยเขาจะแสดงออกมาให้เราดูนะครับว่า แต่ละ รอบเครื่องยนต์เนี่ยมันให้กำลังเท่าไหร่นะครับ ก็มาคลิกดูได้ตรงนี้ ก็จะมีรายละเอียดบอกตรงนี้นะครับ มันเล็กไปหน่อย แต่ก็พอมองเห็นอยู่ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ปรับเซตอะไรมากนะครับ ก็ test run ให้ดูเฉยแรงม้าอาจจะไม่ได้ น่าตื่นเต้นอะไรมากครับ ก็มีประมาณนี้ฮะเดี๋ยว เราค่อยมาจูนรายละเอียดอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นในส่วนของแนะนำเครื่องมือนะครับ อีกหนึ่งตัวสำหรับ ช่องของเรานะครับ ก็คือ เพื่อความมาตรฐานนะครับ แล้วก็ มันเป็นการชี้วัดให้เพื่อนๆรู้ได้ว่าเออทำแล้วมันดีขึ้นไหมแรงขึ้นหรือเปล่า หรือว่าใส่แล้วมันแย่ลง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือครับที่เราจะ เอามาเทสทดสอบกัน ก็ในคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับ ในส่วนของการแนะนำไดโน่ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะ สวัสดีครับ
One eleven one.